สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนของพัดนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้พัดจะมา อ่า รีวิวแปลงที่ดินราคาถูก โคราชราคาถูกอีกแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวพัดพาชมเด้อ เอ่อ มีที่ดินอยู่สองแปลงติดกันนะคะ แปลงละสามไร่เจ็ดสิบตารางวาค่ะ ขายถูกมาก ก็คือเหมายกแปลง แปลงละสองแสนแปดพร้อมโอน สามไร่นะคะ ไม่ใช่สามงาน ตกไร่ละ เก้าหมื่นนิดๆเองค่ะ ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน กว่าบาทนะคะ อ่า สามไร่เจ็ดสิบตารางวา สองแปลงติดกันก็คือรวมเป็นหกไร่หนึ่งงานสี่สิบวา เอ่อ เอฟ ซี ของพัดจะซื้อแปลงเดียวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะควบสองแปลงก็ได้ แต่มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อสองแปลงลดพิเศษกระหน่ำเลยค่ะ ราคานี้หายากแล้วนะคะ อ่า สาวภูทรคนเดิม ขายที่ราคาถูกอยู่แล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ ก็คือ อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ มันเป็นที่ไร่กึ่งที่นานะคะ อ่า เป็นที่ไร่ที่สวนรกร้าง เจ้าของไม่ได้ดูแล เพราะเกิดอาการป่วยนะคะ ก็คือตัวนี้ พัดเพิ่งจะเอาแมคโครมาเกียริ่งค่ะ ยังจุดกิ่งไม้แห้งยังไม่หมดเนาะ นี่คือถ่ายตามภาพที่ดินจริงๆเลยนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นถนนลูกรังนะคะ อ่า แถวบ้านพัดเขาจะเรียกว่าลูกรังหินตาเนิน คือฝนตกเนี่ยวิ่งได้สบายไม่ติดค่ะ นี่พัดพาดูด้านทิศใต้ก่อนนะคะ หลักเขต หลักเขตของด้านทิศใต้ อ่า ก็จะอยู่ตรงนี้มองเห็นหมดไหมคะ หน้าหมดหน้านะคะ จะเป็นผืนผ้ายาวนะคะ ตรงเข้าไปข้างในนู่นนะคะ ตรงเข้าไป จนสุดทิว ที่แลเห็นป่าที่ยังไม่ได้ตีนะคะ เพราะว่าเราตี ตีป่าทำรื้อแปลงที่ดินทำความสะอาดให้ค่ะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ บริการทุกอย่างเลยค่ะ ราคาเดียว คุยได้ต่อรองได้นะคะ นี่คือ อ่า แปลงที่มองเห็นพื้นที่เรียบ คือแปลงที่ดินทั้งหมดค่ะ ด้านทิศตะวันตกที่มองเห็นทิวป่าเลยแปลงที่โล่งไปก็คือเป็นแปลงของคนอื่นนะคะ อ่า ส่วนแปลงของเราจะเป็นแปลงที่เตียนแล้ว ค่ะ อันนี้จะเป็นสองแปลงควบกันนะคะ เจ้าของคนเดียวกันค่ะ ก็คือว่าสามารถซื้อแปลงเดียวก็ได้ ซื้อสองแปลงก็ได้นะคะ ควบยิ่งได้ลดเยอะ ถ้าซื้อแปลงเดียวก็ลดบ้างนะคะ เพราะว่าถูกมากๆ อ่า ก็คือนี่เห็นไหมหมู่บ้านนะคะ ที่ดินอยู่หมู่บ้านหนองแจ้ง ตำบลบัลลังก์ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่า มี พ่อบ้านกำลังติดป้ายให้อยู่ค่ะ ตรงนี้ก็คือลงคอนกรีตจากหมู่บ้านมานะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นถนน เอ่อ สุด สุดบ้านหลังที่มองเห็นคือสุดคอนกรีตนะคะ ตรงมาประมาณสองร้อยเมตร ก็จะถึงที่แปลงนี้แล้วค่ะ ที่แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ห่างน้ำประปาไฟฟ้าก็น่าจะสองร้อยเมตรเหมือนกัน ดึงไฟดึงน้ำได้ค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ ที่แปลงเล็กราคาไม่ถึงแสนค่ะ ต่อไร่คำนวณออกมาแล้ว สองแสนแปด หารสามไร่ไปเจ็ดสิบตารางวาก็ตก เก้าหมื่นสามพัน กว่าบาทต่อไร่เองค่ะ ราคานี้พร้อมโอน เอกสารโฉนดคุดแดงนสสี่จอค่ะ สามารถปรับแต่ง หน้าฝนเราปลูกเกษตรได้ ถมบ้านถมที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านได้ ทำบ้านสวน ในราคาบ้านๆนะคะ ด้านหลังของแปลงที่ดิน พัดเดินไม่ไหวนะคะ จะเป็นบิ่งนาเด้อ ด้านท้ายด้านทิศตะวันตกจะเป็นที่นา ที่ดินสองแปลงเนี้ย ด้านหน้าจะเป็นที่สวน ด้านหลังจะเป็นที่นานะคะ อ่า พัดให้ดูพื้นที่จริงเลยค่ะ ค่ะ อ่า ราคานี้จับต้องได้นะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด นะคะ พันนิภาค่ะ แววโคกสูง แอดไลน์ตามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้ก็คือ รอให้กิ่งไม้ให้มันแห้งดีๆ ก็ทยอยจุดจุดจุดให้นะคะ จุด ทำความสะอาดให้ค่ะ มีแนวเขตที่ชัดเจน ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะ มีหลักหมุดครบค่ะ ไม่ต้องสอบเขตค่ะ เพราะว่าแนวเขตของหลักโฉนด ชัดเจนมากค่ะ อ่านเลขได้ตรงกับโฉนด รับชมต่อนะคะ เพราะว่า พัดอยากจะรีวิวตรงนี้ที่สองแปลงนี้ ที่ติดมือพัดอยู่ที่พัดขายอยู่นะคะ เป็นที่ที่ถูกที่สุด เพราะว่าไร่ละไม่ถึงแสน ถ้าปกติแล้วถ้าไร่ไม่ถึงแสนเนี่ย เนื้อที่จะประมาณ สิบไร่ขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ราคานี้ แต่ถ้าเป็นแปลงเล็กๆ หนึ่งไร่ สองไร่ สามไร่ จะมีแต่ไร่ละแสนกว่า ไม่มีไร่ละต่ำกว่าแสนแน่นอน ก็คือจุดนี้ก็คือ มีสองแปลงนี้ละค่ะ เดี๋ยวพัดพาเดินเนาะ ถ้าสนใจ มาดูได้เลยค่ะ นัดชม แปลงที่ดินได้เลยค่ะ ส่วนพัดจะลง location พิกัดไว้ใต้โพสต์นะคะ สามารถเปิดดูและนำทางมาถึงที่ได้เลย ถ้าไม่อยากให้พัดพามาก็มาดูเองได้เลยค่ะ เพราะว่าจะเห็นแนวเขตที่ชัดเจนมาก และใกล้หมู่บ้านด้วย สนใจทักได้นะคะ พัทนิภาแววโคกสูงสาวภูทรคนเดิมค่ะ ขายที่ดินโคราชราคาถูกค่ะ สวัสดีค่ะ